เอาเล่นในมือถือได้แล้วเหรอ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่องภูมิทีวีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกเกม Fortnite นะครับ
ก็จะสอนล็อกอินด้วยนะครับ ก็ไม่นานนะครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ
นี่ครับ ก็ในมือถือมันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครเครื่องกากาแบบผมก็ต้องปรับภาพกากอ่ะ อันนี้ผมปรับภาพสวยแล้ว สวยสุดแล้วเนี่ย มันก็จะแหลกๆนิดหน่อย มันน่าจะเกี่ยวกับเซิร์ฟด้วยแหละ บางครั้งก็ไปเซิร์ฟประเทศนอกนะครับ มันก็อาจจะแหลกนิดนึง นี่ ก็ไปดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ
โอเคครับ คือกูต้องมาพากย์อีกนะครับ ก็อยู่หน้าล็อกอินแล้วนะครับ ให้ท่านกด yes หรือกด no ก็ได้นะครับ ส่วนก็จะกด no นะครับ ท่านจะกด yes หรือกด no ก็ได้ แล้วก็เลือกเบราว์เซอร์ที่ท่านจะเข้าเลยนะครับ ให้ท่านเข้า Google Chrome นะครับ สำหรับใครที่มี Google Chrome ก็เข้านะครับ ถ้าเข้าเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าขึ้นอย่างนี้นะ ต้องรอไป นี่ มันก็จะขึ้นอย่างนี้แล้ว ให้ท่านล็อกอิน Facebook หรือ Google ก็ได้ ผมแนะนำเป็น Facebook ดีกว่านะครับ มันจะดีกว่านะครับ นี่ก็ให้ดูเป็นขวัญตัวขวัญใจนะครับ นี่มันมีหมดเลยเนี่ย มีตั้งแต่ Xbox อะไรไปเรื่อย PS4 อะไรก็ไปเรื่อยอ่ะ มีเยอะแยะนะครับ ให้เลือกสรรเลยนะครับ นี่ครับ ผมล็อกอินเฟซไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มเกม ถ้าใครยังไม่ล็อกครับ ท่านก็อย่าลืมจำรหัสเฟซด้วยนะครับ ใส่ไปนะครับ มันก็จะเล่นได้เองนะครับ นี่ก็รอเข้าเกมเลยนะครับ
สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ ก็งดดราม่านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ๊ายบาย